หมดหมดแล้ว โอ้ยไม่ได้กินซะเนาะ สำบายดีครับพี่น้องผมบ่าวกฤษ ถิ่นอีสานลูกหลานชาวบ้านหำเตาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้พี่บอมครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันนี้เซียวผมครับคนเสกก่อนหมอ
สารคามครับสารคามสารคามน้ำบ่ต้ม
คนสารคามกูเรียกว่ามึงคนสุรินทร์
คือรักคือรัก
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
แจ๋ว
เออลูกครึ่งเส
เอ้ยบุรีรัมย์
ลูกครึ่งบุรีรัมย์
เจ้าตัวเว้าผิดอะตัวไทยผิดเหรอ
อ๋อแสดง แสดงว่าบอกภาษาเขมรได้ตัวไหน
หนูเหย
ลูกเหย
เป็นไง
ไม่รู้นะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
ใช่แล้ว ครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ซอยจุครับซื้อมาจากไสกว่าพี่ เนี่ยเนี่ย
มาจากตลาดลงโปร
จากลงโป๊ะครับพี่น้องของยังของบังบ่
ของบางรอน
อืมบังแหงมาขางว่ะ คือขักเหรอ
ไปเที่ยวประเทศมุสลิมมาครับ
เอาจุไหมจานจุไหม
ครับพี่น้องมื้อนี้มีซอยจุแล้วก็
จุครับจุจุ
อือหือ
ย่างหน่อยพี่บอม
แม่ครับผมมีอย่างโต๊ะครับ
ย่าง
น้ำตกพร้อม
ทำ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 
ผู้ใดได้สูตรคอมเมนต์มาเลยครับสูตรแซ่บสูตรพี่บอมเซฟเก่าพี่น้อง
รอเบิ่งเลย รอชมรอชมภาพเลย
เออ สุดยอดนี่พี่น้องบี
ดีดี
ดีจังวะ
เออดี
โอ้ยบ่ถึงเลย
บีอีขี้เพี้ยก็เออ
โอ้กินน้ำยังไงนะ
น้ำอ้อย
น้ำอ้อย <laughs> ซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้เนาะพี่เนาะ เออครับ นี่พี่น้องไง
จูไหมจูไหม
จุจุจุ
ครับ
ดีแท้ครับ
ลองเบิ่งเด้อ
ตอนนี้หวานนี่เนี่ย
ของแท้
คนอีสานเนี่ย
เทมาเทเทมาเทมาของผมเทมา
บ่ตัว
พี่น้องคนอีสานแท้เด้อเนี่ยบอกไง
มาจาน
อืม
เอาใช้ดีป่ะนี่
มาทาน
บ่ทั้งได้ใส่
เอาจัดไป
คนดีเราต้องกินดี
นั่นละ เทลงมือนี่จานเจ้า
บ่ทั้งได้แก้ว
แกจะเดี๋ยวตายแล้ว แกจอจอจอว่าได้ดิว่าได้ดิ
เจ้าคือเฮ็ดจังซั่น
โอ้ยกล้องนู่นน่ะ
ว่าได้ดิ
บ่ทั้งได้แก้วพกอยู่พี่น้องนี่
เทลงมาถุงมือนี่ มาตรฐาน
เทลงแล้ว โอ้ยตายแล้ว
เว้ยเราประกันก็มากครับพี่น้อง
แจ๋วแจ๋ว
เฮ้ยลงบีคือบอกว่าดิ
ก็หวานหวานหวาน
ของแท้ครับดีแท้อันนี้ดีแท้ บางว่ามีโกหก
เฮ้ย เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้อง
ยางเขาอยู่เลย
ฉ่ำเลย
แกยางมาจากถุงผัก
เอาใจใจ
เออทางหลังทางหลังถุงผักที่ทางหลังเขา
โอ้ยลืมว่ามีผักทัวน้ำ
เออมีเหมือดมีเหมือดเลย
อุ้ยอะไรแจ๋วมาพักมาพักมา
จานบอมเขาเน้นผักเด้
พี่น้องครับ
ผักสดๆจากตลาด
เอาสดตลาด ดึงมากมือเศร้านี่
ไม่ได้ปลูกเองนี่
เดี๋ยวอยู่หน้าดิ
มา
อืมของแท้แล้วเนี่ย
เอายางเอายาง
ไปหาซื้อผักอีตูนี่กรุงเทพเนี่ยผมมีขายในเพื่อนเนี่ย
เว้ย
ไม่ยังดิแมงลักวันนี้
มีแต่แมงหลักผักอีตูมีขายเลย
เออพี่น้อง
อืม
จะไปหาซื้อเรื่องผักอีตัวในกรุงเทพนะเขาบอกไงได้
บ่มีบ่มี
ห่วยเขาสิหาท่านวางไฟดีกว่าท่านเขาเขามีด้วย
เอาอย่างไหม
เอามีตัวยัง
โอ้ยแกเราก็ไปวางที่ไว้หัน
หางไง
มัด
เอ้ยพี่บอมครับ อันนี้คือสูตรหมักมันบ่ครับพี่
ครับผม
เออคือคักแต่ว่าไม่ได้ห่วงสูตรเลย
สูตรนี้สูตรนี้ไม่เคยหวงครับ
เออขาด
สามขวดครับน้ำอ้อยสามขวด
<laughs> ขาดบ่ได้ยังคือยังคือวงสลดพี่น้อง
ผงชูรสขาดว่าได้แต่ว่าใส่ครับไม่เคยไม่ใส่ดีครับผงชูรสไม่ใส่ครับ
ผงนัวเฮา อืม มึงแล้วครับความฉ่ำของเนื้อพี่น้อง
แม่ขอเขายังใส่อยู่เนาะ
มักเท่าไหร่นะพี่น้อง
หมักแห้งอยู่
คือมากเนี่ย
หมักแห้ง
พี่บอมครับพี่บอมคนไทยไหนครับ บอกพี่น้องกันเจ้านะ
คน หนุ่มเมืองชนคนอุดรครับผม
เอ้ยคนอุดรขึ้นหน้าตาดีนะพี่น้อง
แจ๋ว
แจ๋วเสียบเกาเป็นมาครับเนี่ย
แม่นครับผม
เอ้ย แจ๋วครับพี่น้องครับเจอคนดังครับเมื่อนี้ เมื่อนี้ดังไฟ
ดังไฟ
<laughs> เจอคนดังแล้ว เออ มึงดังติดบ่เนี่ย
ใช่แน่
ดังติดบ่
ว้ายดังบ่ติดบ่เมียดิสัตว์นี่นะ
บ่มึงได้หรือไปเมีย
บ่ดังมีโสดเด้สายโสดเด้
โสดโสด ไอ้โสดอีก
โปรโมทเจ้าของความ
อ๋อพี่บอมมาใส่ครับ
มาจะเอาหัวครับผม
ว่ามาเด้อมาเด้อจังไงมาเด้อ
ร่างหัวครับ แล้ว
คนดังพี่น้อง อืม มึงบ่ติดมึงอย่าเอาเมียเด้อเสียว
จังได๋ก็ติด
ว่าพี่บอมครับเอาเข้ามายัง
มาแล้วครับผมที่หนึ่งเขาด้วยครับวันนี้
ทีหนึ่งเขา
ครับผม
โอ้ยหนึ่งเขากินกับนี่นะ
นี่แหละครับเห็นมานี่ครับนี่ไม่นั่งแล้วนี่ตัว
โอ้ย ผงนัวตัวนี้เนาะ
หงนัวครับบ้านของได้คุณดูครับต้องสีแสบจำไว้เลยสองซ้อนครับสองซ้อน
เบิ่งมักบ่มักติ
ครับพี่น้องครับสองซ้อนครับ
มักบ่มักเบิ่งเอาติ
แล้ว
เออ เฮ้ยเซียว มึงเคยกินบ่
ลองเบิ้ง
เว้ยบ่เคยกินเลย
บ่เคยกินก็ต้องกินเลย
มาเขาจะมงสลดพี่น้อง
แต่ว่าก็บ่บ่ว่าหยังดอก
บ่เคยกินก็ต้องกิน
เป็นคนมักผงชูรสอยู่แล้วนะ
บ่กินก็ต้องกินเพราะว่ากูเฮ็ดมาแล้ว
มาฐาน ฝีมือนี่ต้องลอง
ผู้ใดว่ากินผงชูรสแล้วหัวโลกหัวหลอนนี่บ่เสียจักเม็ด
อืม ครับจะว่ากินได้ไหมบ่ครับพี่บอม
มันบ่เคยมีข่าว
แซ่บได้ไหมบ่
แต่ครับผมมาฐาน
เดี๋ยวมาทานครับพี่น้อง
มันบ่เคยมีข่าวคนกินผงชูรสแล้วหัวลุกหัวหล่อนมันเป็นตามกรรมพันธุ์เออ
เออแม่นบ่เสียว มันก็บ่ได้ใจแล้ววะ
มันเป็นตามกรรมพันธุ์ครับ
อืม
อย่าไปตกใจกินรวดสายใจกินเหมือนหัวมันนี่
เอ้า ลูกครึ่งเรียนบ่เนี่ย
ลูกครึ่ง
เออครึ่งครึ่งใส่นะ
บุรีรัมย์สารคาม น้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
แจ๋วมาขอเจะวงสลดครับพี่น้องครับ
โอ้พี่บอมครับ
ฮะ
อันนี้ว่าอันนี้ว่าหนึ่งเขาเจะวงสลดนะ
นี่แหละครับผม
เนี่ย
นัวชวด
ผงสลดสองซ้อนครับพี่น้อง
เบิ่งการซีดเลยครับผม
บุญแล้ว
ปั๊บ แจ๋วแจ๋ว
โอ้ยไม่ได้กินซะเนาะ โอ้ยพี่น้อง สูตรอุดรครับ หนึ่งเขาเสียผงสลด
เกือบบ่ได้กิน
อืมฉ่ำๆครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วคนดังคนดังมันมาเนี่ย
สีย่างแล้วครับ
ว่าคนดังสีย่างแล้ว ดังไฟ
ดังไฟ
อืมเออสูตรพี่น้อง
แช่
โอ
ไป้
ย
หัน
พอสับเอายังมาสูกพี่
ใจเย็น
มันยังบ่สุกมันยังบ่สุก
สะดุ้งไฟเฮ้ยสะดุ้งไฟสะดุ้งไฟเนี่ยดูสะดุ้ง
เอาลงมาหั่นแหละเด้
อืม
อืมพี่น้อง
ทำ
ครับซ้ำๆครับพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยอีสานมันเฮาไปใส่ก็อย่าลืมเตาเด้อกับทาน
ใส่ไปอีก
อืม
กันขาดแนวมันนี่ย่างยังบ่ได้เลย
คัน แม่นถ้าขัดไม่ปิ้งพี่น้องแนะนำให้ไปซื้อเอ้ยบ่แม่นไปซื้อดอกไปเอาไม้ไผ่ <laughs> เอาไม้ไผ่มาปิ้ง
หีบหีบหีบ
เออนี่แม่นบ่พี่บอม
ไม่บังเป้งบอกเอิญไม่บังเป้งที่บอกบัง
<coughs> แม่นบ่พี่บอม
ครับผมแม่งครับผม
ไปเอาไม้ไผ่เนาะ
ไปไปย่างกันเอ้ยไปหัน
มันหนีบ
อือหือื
อ มพี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว
ขอลงเหนือ
เฮ็ดสุกหลายตอนกี่มันเรียนอยู่ทุ่งน้ำ
นี่เป็นพอจังได๋ลงเมื่อกี้นี่
อีสัมเลยห้อง
ว่าคนอยากขนาดตาดีเดี๋ยวว่าคนลูกครึ่งนี่ไหมลูกครึ่งเสร็จก่อนนะ
บุรีรัมย์สารคามครับ
บอกเลยว่าสิจำบ่ได้
ลืมหลงชนเนี่ยคว้างก็ได้ดิจาน หลงชนดิ
เออมึงจำบ่ได้เนาะ
ลืมข้าวห้องโมยของนี่ อืม
โอ้ยเนาะ เมื่อพี่น้องเจ้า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 
แจ๋ว
ในหม้อหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยพูดล่ะ
บุญบักไหลหนึ่ง
กินในสีเบิด
เนี่ย
อืม
หนังหนังกรอบนะครับหนังหนังนะครับ
หนังกรอบหนังกรอบเพิ่น
แม่น
หนังกรอบเออหนัง
หนังกรอบ
หนังกรอบครับของอิสลามพี่น้อง
กรอบครับ หมูดิหมูนี่หนัง
ครับ
เนี่ย
ก็เป็นหมูนี่หนังกรอบ เนื้อหนังกรอบ
เนี่ยหนังกรอบ
มันหมูแล้วมันง่วงก็เอามาเนี่ย
สูตรนี้เป็นของอ่าเอาเอาเป็นของสันเด้อ
ครับ
เป็นเป็นเป็นเนื้องัวเป็นของสัน
แมน
สันนอก
มอแมนของเธอดิ
เป็นของเธอดิ
เอาเถอะของฉันก็บ่แม่นเอาของฉันน่ะแม่นอยู่ของเธอบ่แม่น
แล้วของสันของสันของสัน
เอาพี่น้องครับแจ๋วพี่ ข้าวเหนียว
นี่แล้วครับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแล้ว
ใส่ผงชูรส
แมน ที่เมืองก่อน
แจ๋ว
ที่เมืองก่อน
พี่น้องครับเอาเบิ่งครับพี่น้อง
กินเขาได้บาน
ข้าวเหนียว นี
เอ้ยเบิ่งนะเบิ่ง
่ ข้าวเหนียวเสียผงชูรสครับพี่น้องกูได้
ปั่นมันคำยังไง ปั่นคำยังไง
เดี๋ยวมึงกินข้าวมีรีวะเนี่ย
ปั่น ไว้บ่ละแบ่งสองแบ่งสามอยู่
พี่น้องครับพี่น้องครับข้าวเหนียวเสียผงชูรสครับพี่น้องสองซ้อนครับพี่น้อง
ซีมังกรดูมันนัวดีป่ะล่ะ
โอ้ยมึงนะ
ฮะ
อุ้ยเอากัน
มึงด้วยเสียมึงด้วย เดี๋ยวพี่น้องครับข้าวเหนียวเสียผงชูรสมันเป็นยังไงมึงด้วยเฮ้ย
บ่เดี๋ยวหาว่าเว้าลิ้น
ลูกพี่ มันคือวันเนี่ยครับ
ใช่
ว่า
มันถือผงชูรสเด้อ
เว้ยเซียวกูกินขักเดี๋ยววะ
หอยตรงแรงครับบักจุดสองหอย
เออ
อืม อืม
สำๆเลยพี่น้องละพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยเนี่ย สูตรอุดรครับพี่น้อง
โอ้ย
พูดอะว่าคำเขาลูกพี่ไปรถ มาก่อน
อุ้ยไป
ลูกพี่ลูกพี่ผมลูก ขัดเอาไหม
จากบากันนะ
ตัด อีฟออีฟอ พี่น้อง
นัว
กินหมูสดนะ หมูสดสองส่วนพี่น้อง
อ๋อ หักง่วงไง
อืม
อืม
นี่พี่น้องสำชำครับสำชำ โอ้ย
ข้างล่าง ชอบแบบ
ผมชูรสต้องใส่
เลี้ยง เลี้ยงผงชูรสนี่อย่าใส่หอดน้ำอาบเลยมากมากยัง
จังหวัด
มากยังพี่น้อง
จังหวัดนึง
เชียวเชียวเชียวมึงก็เสียงเลยมึงลุกขึ้นไงล่ะ
เดี๋ยวกิน บุรีรัมย์สารคามโอ๊ยตาย มันมาเร็วบวช
บักเซียวฟื้นแล้ววะ เป็นยังเมื่อกี้นอกสันวะ
แห้งวะ
แสดงว่ามันขึ้นเนี่ยกินนักด้วยเนี่ยเนาะเฮ้ยเนาะโอ้ยเซียวผมมาแล้วครับพี่น้อง เอ้าพี่บอมครับ
จวดตัวครับจวด
เอ้าสุกและบันบ่เนี่ย
แจ๋วเลยครับนี่
สุกแล้วพี่น้องมึงว่า
ช้ำๆเลยนะครับเนี่ยเนี่ย
อือหือเมื่อเบิ่งการซอยแล้วครับเซฟเก่า
อืม
บ่ธรรมดาได้พี่น้องเอ้ย
เอาจานหน่อยไปจานหน่อยเอาล่ำล่ำล่ำเข้าไป
ครับผมครับผม
เว้ยกัน
คุยเข้าไปคุยเข้าไปคุยคุย ทำยังไงทำยังไงทำยังไง
ลูกครึ่งลูกลูกลูกครึ่งใส่นะ
บุรีรัมย์สารคาม
โอเคโอเค นึกว่าจำไม่ได้สิดอก
ว่านอนเอาไว้ไปแล้วดิ
เออ เฮ้ยพี่น้องครับ
ทำเลยทำทำเลยนี่
ช้ำๆเลยเนี่ย
ทำทำครับ
อือหือพูดละ
อืม
อืม
ล่ำล่ำเฮ้ามา
คนอีสานเนาะ
จังหวัดดู
เอาชนชนจานชนชน
หากินชลบุรีครับพี่น้องไปเลยพี่บอม
เอาเอา
จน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 
อืม
เอาปักต่อให้
อือหือ
อืม งามไปทั่วครับงามไปทั่ว
นี่แหละผมไม่ได้เป็นตากล้องเพราะยังรู้ปะมันไม่ได้กินน้ำเขา
อือหือ
ช้ำๆเลย อืมพี่น้อง ครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครับจบคลิปไปแล้วครับพี่น้องกับข้อมูลความซื่นของพวกผมสามคนครับพี่น้องพี่บอมคนอุดรครับให้เซลล์มันเข้าใส่กูเถอะ
ครับผมครับผม
บุรีรัมย์สารคาม
ว่าแมงมึงเมือง
บุรีรัมย์สารคาม
บุรีรัมย์สารคาม
โอ้ยอย่ามาเร็วหลาย
ลูก ลูกครึ่งเนี่ยเนาะ
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
โอ้ ครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้พวกผมสามคนให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง